สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีกันย์ พฤษภ แล้วก็มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นการดูแบบไทยๆนะคะ ได้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นคลิปโดยรวมนะคะ ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ให้เก็บไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ ขออนุญาตทำเป็นเรื่องเล่านะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ถ้าความรัก ความรักใหม่เข้ามานะคะ คุณจะไม่รีบร้อน อาจจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ พฤติกรรมและการกระทำของเขาเป็นอย่างไร เขาซื่อสัตย์ เขาชัดเจนกับเราไหม คุณอยากได้ความชัดเจนนะคะ แต่คุณจะได้รับความยุติธรรมกับรักครั้งใหม่นะคะ คุณจะได้รับความจริงใจนะคะ คนคนนี้จะอยู่ในแวดวงของราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือตำแหน่งชำนาญการก็ได้นะคะ อัยการ ผู้ ผู้พิพากษา หรือให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย หรือเรียนทางด้านนิติศาสตร์ก็ได้ด้วยนะคะ หรือเกี่ยวกับราชการได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อายุน้อยนะคะ เป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ อาจจะเจอกับคนห่างไกล รักทางไกล หรือจากโลกออนไลน์นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในสายงานของคุณก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเอ่อคุยกันในเรื่องหน้าที่การงานแล้วรู้สึกดีต่อกันนะนะคะ เราอาจจะตกหลุมรักเขาก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะไม่ได้คิดไปเองเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะขยับไปเร็วนะคะ แต่ถ้าอยู่ไกลก็ต้องรีบทำคะแนนนะนะคะ เพราะว่าต้องสื่อสารกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง เขา เขาจะมีผิวสีขาวผ่องนะคะ เป็นคนรูปร่างเล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เขาจะโดดเด่นในวงสังคมนั้นๆ หรือทำงานเกี่ยวกับแสงสี เป็นดารา นักร้อง ยูทูบเบอร์ หรืออยู่ในวง วงสังคม เอ่อ นั้นๆน่ะนะคะ บางคนอาจจะโดดเด่นในหน้าที่การงานนะคะของตัวเองนะคะ หรืออาจจะโดดเด่นด้านบุคลิกบุคลิกภาพก็ได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับความรักนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะมาทำให้คุณเกิดความหวังใหม่ ทำให้โลกเราสดใสขึ้น เป็นความหวังใหม่ของคุณนะ ที่ ที่คุณมีโอกาสอาจจะเริ่มต้นดีล เริ่มต้นคุย เริ่มต้นศึกษากับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่โต หรือคนคนนี้มีความคิด มีความสามารถ ความคิดความอ่านของเขาที่โตกว่าวัยนะคะ เป็นโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายเรา หรือคนที่ต่างชาติก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะนะคะ เหนื่อยมาเยอะใช่ไหมคะ ธาตุดินกับความรักเหนื่อยสะสมมาเยอะ ที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะ เหนื่อยมาเยอะเหลือเกินนะคะ ที่บางคนอาจจะเหนื่อยกับความรักที่คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ พอคุยกับเขา เขาก็ว่าเราหรือคิดว่าเราผิดนะนะคะ ที่ผ่านมาบางคนคุยกับคนที่อายุน้อยนะคะ ความรักมันไม่ชัดเจนนะคะ มันเป็นปัญหาเพราะคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะ อยากได้อะไรที่มันเคลียร์นะคะ คุณเคยรอคนเก่านะคะ รอคนที่ห่างไกลที่คุณเคยรอ คุณคิดถึงเรื่องราวเดิมๆ รอเขาอะนะคะ ตรงนี้อะนะคะ คุณอาจจะไปเจอบางท่านที่ไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะเขามีทางเลือก แต่ดวงของเขามีเสน่ห์นะคะ มีคนมารุมจีบเขาเยอะนะคะ คุณเลยคิดว่าถ้ามันไม่ชัดเจนหรือกักความสัมพันธ์คุณไว้แบบนี้ คุณก็ไม่อยากได้อะนะคะ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในความรักนะคะ ความสัมพันธ์เพราะคุณเป็นฝ่ายทุ่มเท คุณเหนื่อยอะนะคะ เพราะคุณตามเขาอยู่ฝ่ายเดียว คุณ support เขาทุกอย่าง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความว่างเปล่า คุณทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง มันทำให้คุณน้อยใจมากๆเลยนะคะ มาดูปัจจุบันกันนะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่ที่อธิษฐานขอพรกันมานะคะ หรืออาจจะเจอกันแบบไปสัมมนาไปคาเฟ่ หรืออาจจะเจอกันในงานของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไปงานเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะไปเรียนคอร์สสั้นๆ แล้วทำให้เราได้ไปเจออะไรที่ดีๆก็ได้นะคะ แต่คุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะ เขาอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะดีลงานด้วยกัน ประสานงานกันบางอย่างนะคะ คุยกันบ่อยๆ ก็เลยอาจจะเริ่มมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันได้นะคะ คนนี้โดดเด่นหรือเป็น โปรไฟล์ดี ด้วยนะคะ ถ้าท่านเป็น ถ้าท่านชายนะคะ จะเจอผู้หญิงเก่ง มี มีความสามารถ มีความรอบรู้ และจะเจอผู้หญิงที่สวย ดูดี น่ารักนะคะ อายุอาจจะแตก แตกต่างกันมาก หรือท่านที่เป็นหญิงนะคะ ก็จะเจอคนที่อายุน้อยกว่ามากๆนะคะ แต่คุณ ทั้งคู่จะรู้สึกถูกชะตากันนะคะ จะเข้ากันได้ดี รู้สึกดีต่อกันมากๆ คิดถึงกันนะคะ จักรวาลจะดึงดูด คุณทั้งคู่ให้มาเจอกันนะคะ เป็นความรักที่ เริ่มชัดเจน เริ่มใช่ จะเริ่มศึกษากันไปนะคะ อาจจะเจอกันทาง โลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ลูกครึ่ง เขาอาจจะเป็นสถาปนิก เป็นนักออกแบบ ทำงานทางไกล หรือทำงานเกี่ยวกับ รถก็ได้ด้วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่คนคนนี้อาจจะเดินทางมาเจอเรานะคะ อาจจะ เจอกันทางงานบวช งาน ปฏิบัติธรรม หรือคนคนนี้อาจจะมีศีลเสมอเรานะคะ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ นำพามาให้เจอกันได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ คนคนนี้เขามีใจให้กับคุณนะคะ หัวใจเขา เปี่ยมล้นนะคะ อยากมีคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้อาจจะเคยเจอความทุกข์ ความเศร้ามา เหมือน เหมือนคุณก็ได้นะคะ พอมาเจอคุณเขา อยากเริ่มความหวังใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่ คุณจะไม่รีบนะคะ คุณจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คนคนนี้จะให้ความรัก ความยุติธรรม ความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณนะคะ เขาคิดว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณเป็น คนน่ารัก เป็นคนที่อบอ้อมอารี ความรักครั้งนี้มีคนอยากเดินหน้า และพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็น ความหวังใหม่ที่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ อายุน้อยหรือแตกต่างจากคุณนะคะ เขาคิดว่าการเจอคุณคือ พรหมลิขิต คือโชคโชคชะตานำพา ให้ได้มาเจอคุณนะคะ และจักรวาล ก็ได้ดึงดูดคุณทั้งคู่ให้ได้มาเจอกันนะคะ พอคุณเจอกันคุณจะรักและพอใจในกันและกันนะคะ และ สามารถเติมเต็มให้กันและกันนะคะ บางคนอาจจะได้เจอคนเก่าๆที่ห่างกันไปนะคะ อาจจะเป็นความรักที่นานแล้วนะคะ อาจจะเป็นแบบ puppy love อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะได้วนมาเจอกันนะคะ แล้วคน เดิมๆก็ อยากกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะ ธาตุดินนะคะ ตอนนี้คุณคุณรักตัวเองนะคะ อยาก เติมเต็มให้กับตัวเอง อาจจะอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณก็มีความรักเข้ามานะคะ ก็ ลองศึกษากันไปนะคะ ดูความจริงใจ ความเสมอต้นเสมอปลาย ก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์กันไป มันจะมีแต่ความมั่นคง หรือคุณจะเจอคนที่ มีทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะ ถ้ามีคนไกลๆนะ มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะ ความรักของคุณ จะกลับมาสดใสและอบอุ่นอีกครั้ง ความรักของคุณอาจจะได้เจอ ความรักที่แตกต่างกันแต่ไม่ได้แตกแยกนะคะ มันจะผสมกลมกลมกลืนกัน มีความรักมีความอบอุ่นอยู่ตรงนี้เหมือน เข้าใจกันได้ดี เป็นความรักที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจ ทำให้หัวใจของคุณพองโตนะคะ เพราะเขา คิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ความเจริญ ความงอกงาม ความประสบผลสำเร็จ ความได้รับชัยชนะ ได้รับข่าวดี ความรัก ถูกพัฒนา ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนานะคะ และ มีความมั่นคง และจะมีผู้คนได้ ได้รับรู้ว่าคุณเป็นแฟนกัน คุณจีบกัน ให้ผู้คนได้ รับรู้ว่าคุณคบกันนะคะ เป็นความรักที่เข้าใจกันในแบบที่ คุณต้องการเลยนะคะสำหรับชาว ธาตุดินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ